ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์ ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญ 60 ประเทศไทยคงไม่ต้องตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ครับ
เพื่อไทยไปขายของแล้วก็คิดไม่เสร็จเลยต้องมาเปลี่ยนแปลงกันจนถึงขณะนี้2 เดือนแล้วยังอาจจะ2 เดือนแล้วยังไม่สรุปเลย คุณจุลพันธ์จะตอบว่า
ไม่ตอบว่าอะไรครับ ก็ตอบว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ต้องเข้าใจว่าในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยมันมีกรอบของกฎหมายขั้นตอนตามวิธีการระเบียบวิธีราชการ ซึ่งเราจะละเลยไม่ได้ครับ การเป็นรัฐบาลเนี่ยถึงแม้จะมีอำนาจในการบริหารจัดการนะครับ แต่ด้วยระเบียบและกฎหมายเราต้องดำเนินการตามให้ครบถ้วนนะครับ เพื่อให้เกิดความรอบคอบรัดกุมกับการใช้งบประมาณกับการเดินหน้านโยบายใดๆของรัฐ
ท่านรัฐมนตรีจำเป็นต้องพูดแบบนี้แน่นอนครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญ 60 มันบังคับเอาไว้ ไม่ใช่ว่าท่านชนะเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาลแล้วจะทำอะไรได้ตามอำเภอใจครับ กฎหมายต่างๆ มันคุ้มครองปกป้ององค์กรอิสระ ปกป้องแบงก์ออมสิน ปกป้องข้าราชการที่กระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์ครับ ท่านไม่สามารถทำอะไรได้ดังใจเลย ไม่หมูไม่ง่ายเหมือนตอนปี 56 57 หลังจากท่านชนะถล่มทลายแล้ว ท่านอยากทำอะไรใครก็ขวางท่านไม่ได้ครับ อยากจะซื้อข้าวตันละ 15,000 ท่านก็ซื้อจนนำมาสู่การทุจริตคอร์รัปชันประเทศไทยเป็นหนี้เป็นล้านล้านบาทจนเดี๋ยวนี้ ใช้อีกกี่สิบปีถึงจะหมดครับ แต่พอมีรัฐธรรมนูญ 60 มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับ ถ้าท่านทำความเสียหายเกิดคดีอาญายึดทรัพย์ของท่านโทษร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิตติดคุกนะครับ ไม่มีอายุความด้วยครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมนักการเมืองมากมายถึงเป็นเดือดเป็นร้อนต้องการทำลายรัฐธรรมนูญ 60 คนที่ดีที่ไหนเขาจะเดือดร้อน คนที่ไม่ได้อยากโกงใครจะมาเดือดร้อนครับ นี่ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับอื่นนะครับ เหมือนสมัยปี 56 57 แล้วก็ไอ้เงิน600,000 ล้านที่ว่าจะแจกคนละหมื่นเนี่ยมันแจกเกลี้ยงกันไปแล้วเป็นเดือนครับ ไม่มีใครคานอยู่ไม่มีใครห้ามได้ครับ แต่ตอนนี้มันมีกฎระเบียบต่างๆ คุ้มกะลาหัวประเทศไทยเราไว้ครับ นี่คือเหตุผลสำคัญที่แท้จริงครับ พูดความจริงมาเลยว่าคุณจะต้องทำลาย 60 เพราะเรื่องนี้ เพราะคุณไม่สามารถทำอะไรกับประเทศได้ดังใจ ต่อให้คุณซื้อประเทศนี้แล้วก็ตาม ประเทศนี้มันไม่ได้แพงนักหรอกครับสส400 เขตอัดลงไปเลยเขตละ10 ล้าน ขั้นต่ำก็ต้องเข้าแน่นอนสัก300 เขต เท่านี้ก็ตั้งรัฐบาลได้ครับ ลงทุนแค่ 4,000 ล้าน ซื้อประเทศนี้ได้ถูกมากครับ แค่ทำเงินดิจิตอลนี่ถอนทุนสัก 10% ก็คืนทุนเรียบร้อยแล้ว 56,000 กำไรเหนาะๆครับ พี่น้องครับต่อให้ใครจะรักพรรคไหนเกลียดพรรคไหนก็ตามครับ แต่เราต้องไม่เกลียดประเทศเราครับ ผมต้องฝากทุกท่านเลยครับ รัฐธรรมนูญ 60 คือเกราะกำบังอันสุดท้ายที่จะปกป้องเรา จากนักธุรกิจการเมืองคราวนี้ครับ เขาอ่านขาดประเทศเราอยู่แล้วเขาลงทุน 4,000 ได้คืน 56,000 ครับ แต่เพราะรัฐธรรมนูญ 60 เขาถึงทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามครับ เราต้องเซฟรัฐธรรมนูญ 60 เอาไว้ให้ได้ครับ